เราไปทิ้งท้ายกันสักนิดหนึ่งแล้วกันครับเป็นข่าวจากกลุ่มพนักงานมหาวิทยาลัยที่เรียกกันว่าพมเนี่ยประมาณสัก สองแสน คนในระบบอุดมศึกษาของไทยล่าสุดเนี่ยนะฮะมีข่าวจากที่ประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏว่าจะไม่แก้ปัญหาเรื่องการจ่ายเงินให้กับกลุ่มพมที่ถูกมหาวิทยาลัยหักเดือนเงินเดือนเอาไว้มานานกว่า ยี่สิบ ปีคือบรรดากลุ่มพนักงานมหาวิทยาลัยเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาเป็นพนักงานจ้างและที่ผ่านมานั้นเนี่ยก็มีการอนุมัติมาตั้งแต่เมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง เนี่ยคือก็จะมีเงินเดือนเนี่ยมากกว่า ในตำแหน่งเดียวกันในฐานะผู้สอนเนี่ยนะฮะมากกว่าคือประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เท่าหรือ หนึ่งจุดห้า เท่า
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยปรากฏว่าพอจ่ายเงินให้มากกว่าเนี่ยมหาลัยเนี่ยไม่จ่ายให้เขาทั้งหมดก็มีการหักเงินเอาไว้ส่วนหนึ่ง
อืม ค่ะ
นะครับจนกลุ่มคนเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมเขาก็ไปร้องต่อศาลนะฮะต่อศาลปกครองแล้วปรากฏว่าก็ชนะคดีมาหลายศาลแล้วแต่ตอนนี้เนี่ยปรากฏว่ามหาวิทยาลัยบางแห่งนั้นก็ ไม่ยอมที่จะจ่ายเงินคืนให้กับเขาและมีการประชุมอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏเนี่ยนะก็ยังบอกว่ายังจะคงเก็บเงินนี้เอาไว้ด้วยและสิ่งที่มากไปกว่านั้นเนี่ยนะตอนนี้คือเขาจะยื่นเรื่องนี้เนี่ยไปให้รัฐมนตรีเนี่ยพิจารณานะ คือเหมือนกับรัฐมนตรีก็บอกว่าเอาถ้าจะไม่จ่ายเนี่ยก็ให้ส่งเรื่องขึ้นมาแล้วเดี๋ยวจะพิจารณากันอีกทีหนึ่งว่าเป็นอย่างไรตอนนี้เขาก็ได้รับความเดือดร้อนนะคุณผู้ชม
อืม ค่ะ อืม เขาบอกว่าเรื่องนี้นะคะ
เออ
ยืดเยื้อในแวดวงของอุดมศึกษามานานอ้อมานานพอสมควรนะคะ
มากว่ายี่สิบ ปีแล้ว
ก็ตอนนี้เขาก็มีการเรียกร้องกันไป ก็รอดูผล